สวัสดีครับ กลับมาพบกับการประสมคำในภาษาเกาหลีนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปก่อนหน้าไปแล้วที่จำพยัญชนะและสระของภาษาเกาหลีได้แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าการประสมคำในภาษาเกาหลีนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งหลังจบคลิปนี้แล้วเราจะสามารถอ่านภาษาเกาหลีออกได้อย่างแน่นอนนะครับ ว่าตัวนี้อ่านว่าอะไรนะครับ โดยการประสมคำในภาษาเกาหลีนั้นก็จะคล้ายๆภาษาไทยเลยครับ โดยเรานั้นได้แบ่งออกเป็น 4 รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบแรกก็คือพยัญชนะต้นบวกสระ หลังพยัญชนะ พยัญชนะต้นบวกสระหลังพยัญชนะบวกตัวสะกดนะครับ แล้วก็พยัญชนะต้นบวกสระล่างพยัญชนะ แล้วก็พยัญชนะต้นบวกสระล่างพยัญชนะ แล้วก็ตัวสะกดนะครับ ก่อนที่เราจะ มาดูกันนะครับว่า เขาประสมคำกันยังไงนะครับ เมื่อกี้เราได้พูดถึงสะกดไป แต่ทีนี้เรามาดูก่อนว่าตัวสะกดในภาษาเกาหลีนั้นมีกี่มาตราแม่ตัวสะกดกันนะครับ ภาษาเกาหลีนั้นมีมาตราตัวสะกดทั้งหมด 7 มาตราแบ่ง การเขียนตัวสะกดเป็น 2 แบบนะครับ คือตัวสะกดเดี่ยวกับตัวสะกดคู่นะครับเรามาดูมาตราแรกกันนะครับ มาตราแรกคือมาตราแม่กกนะครับ มาตราแม่กก ก็คือเป็นเสียงกอไก่นั่นเองนะครับ ก็จะใช้ตัวสะกดเดี่ยวเป็นคีออกกับคีอึกตัวสะกดคู่เป็นซังคีออกนะครับ หรือเราก็จะมีคีออกบวกชีอดแล้วก็ลือบวกคีออกนะครับ ต่อไปมาตราแม่กลนะครับ มาตราแม่กลหรือเสียงนอหนูนั่นเองนะครับ ตัวสะกดเดี่ยวก็คือนีอึนนะครับ ตัวสะกดคู่เป็นนีอึนชิวนะครับ แล้วก็นีอึนฮีอึนะครับ ต่อไปมาตราแม่กดนะครับ มาตราแม่กดหรือเสียงดอเด็กนั่นเองนะครับ ก็คือตัวสะกดเดี่ยวจะมี ทีกึดชิอดชิอึดชิอึดทีอึดแล้วก็ ฮีอึดนะครับผม แล้วก็รวมตัวสะกดคู่ก็จะเป็นซังชิอดนะครับ ต่อไปมาตราแม่กลนะครับ มาตราแม่กลก็คือเป็นเสียงลอลิงนะครับสะกดด้วยลอลิง มีใช้ห่อลิ้นนิดนึงนะครับ ก็คือมาตราแม่กลนะครับ ก็คือตัวสะกดเดี่ยวจะเป็นลิวนะครับ ก็คือออกเสียงเป็นลอลิงนั่นเอง แล้วก็ตัวสะกดคู่จะเป็นลิวพิวลิวชิอดลิวทีกึดลิวฮีดนะครับ ต่อมา ตัวสะกดแม่กลมนะครับ แม่กลมก็คือตัวมีอึมหรือมอมานั่นเองนะครับ ตัวสะกดเดี่ยวก็คือมีอึมนะครับ แล้วก็ตัวสะกดคู่ก็คือลิวมีอึมนะครับ ต่อไปแม่กบหรือบอใบไม้นั่นเอง แม่กบหรือบอใบไม้ ก็คือใช้ตัวสะกดเดี่ยวเป็นพีบพีบนะครับ กับตัวสะกดคู่ก็คือพีบชิโอดกับลิวพีบนะครับ ต่อไป มาตราแม่กงนะครับ หรืององูตัวสะกดเดี่ยวก็คืออีอึงนะครับ มาตราแม่กงหรืององูจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คืออีอึงนะครับ อันนี้จำง่าย หลังจากเรารู้แล้วนะครับว่ามีมาตราสะกดอะไรบ้างมาดูที่การประสมคำวิธีที่ 1 กันเลยดีกว่า การผสมคำวิธีที่ 1 ก็คือพยัญชนะต้น บวกสระหลังพยัญชนะนะครับ พยัญชนะต้นบวกสระหลังพยัญชนะ จะได้ว่าตามตารางนะครับ ก็จะได้ว่า พยัญชนะต้นนะครับ ก็คือพยัญชนะทั้งหลายที่เราเรียนมาทั้งหมด บวกอะไรบวกกับสระสระหลังพยัญชนะมีอะไรบ้างก็คือสระที่เขียนต่อท้ายนั่นเองในที่นี้ยกมามีสระเยสระโอสระเอสระอีสระเอสระยาสระเยสระยอแล้วก็สระอานะครับ ก็คืออย่างเช่นตัวแรกนะครับจะได้คำว่า คียอกเสียงเป็นภาษาเสียงเทียบไทยเป็นกอไก่หรือคอควายถูกไหมครับ แล้วก็บวกสระเยก็จะได้ว่าเป็นเค เคนะครับ ตัวที่2ก็คือ นีอึนนะครับนีอึนบวกสระอก็จะได้เท่ากับคำว่านอนะครับ ก็คือนีอึนเสียงนอหนู บวกสระอก็เป็นนออนอนะครับ ลักษณะการผสมคำจะเหมือนภาษาไทยเลยนะครับ ก็คือเอาเสียงพยัญชนะบวกกับสระนั่นเอง ตัวที่3ก็คือ ที่กึดเป็นเสียงดอเด็กทอทหารบวกกับ a นะครับ ก็กลายเป็นเดนะครับเด ต่อไปลิวที่เป็นเสียงรอเรือบวกกับสระอีก็กลายเป็นลีนะครับ เป็นต้นนะครับ บวกไปข้างล่างจะเป็นคำว่าเมจาเย เคียวกานะครับ ไม่เห็นเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูคำศัพท์นะครับ
เรามาดูตัวอย่างการผสมคำกันนะครับ คำแรกก็คือ copy copy นะครับก็คือการผสมพยัญชนะกับสระ ด้านหลังพยัญชนะนั่นเองแปลว่ากาแฟนะครับนารา นาราก็คือเอานีอื่นสระอา ดีอือสระอาได้นาราประเทศนะครับคำต่อไปชีหา ชีหานะครับชีหาแปลว่าใต้ดินนะครับเอาชีดสระอีบวกฮีดสระอาเป็นชีหานะครับต่อไปอากิอากิก็คือเด็กเล็กนะครับหรือทารกนะครับ ต่อไปทารีทารีนะครับแปลว่าขาหรืออีกความหมายคือแปลว่าสะพานก็ได้นะครับต่อไปพารีพารีนะครับแปลว่าแมลงวันหรืออีกความหมายแปลว่ากรุงปารีสก็ได้นะครับพารี ต่อไปคำสุดท้ายในตัวอย่างนะครับมารี มารีก็คือมีอึมสระอาลีอือสระอีมารีก็คือ ตัวนะครับ เป็นลักษณะนามของสัตว์นะครับ
ต่อไปนะครับการประสมคำวิธีที่2นะครับการผสมคำวิธีที่2ก็คือพยัญชนะต้นบวกสระหลังพยัญชนะแล้วก็ตัวสะกดนะครับตัวสะกดที่เราได้เรียนไป ตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับดูพยัญชนะต้นนะครับพยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะที่เรียนมาทั้งหมดบวกกับสระที่ได้เรียนไปในคลิปแรกแล้วก็ตัวสะกดที่เรียนเมื่อกี้นี้นะครับตัวสะกดก็คือเอาพยัญชนะมาเขียนซ้ำนั่นเองก็คือเหมือนภาษาไทยเลยครับผม มาดูกันว่าตัวแรกนะครับจะได้คำว่าอะไร ก็คือคียอกนะครับบวก สระยอนะครับบวกซังคียอกนะครับก็จะได้ออกเสียงเป็น กอกนะครับเกี่ยว เกี่ยวนะครับก็คือกอไก่บวกสระยอ ก็เป็นกอเกียวนะครับเกียวก็คือเป็นเกียวบวกตัวสะกดเป็นกอไก่ทีนึงคือแม่กบก็กลายเป็นเกียวนะครับเกียว ต่อไป มาดูอีกคำดูตัวที่4นะครับมีอือบวกสระอีบวกมีอึมนะครับก็จะได้เป็นคำว่าริมนะครับริม ก็คือรออี มอริมนั่นเองนะครับคือเป็นแม่กงนะครับ ต่อไปตัวที่1 2 3 4 5 6ตัวที่6นะครับตัวที่6ก็คือชิโอดบวกเอบวกชิโอดตัวนี้ก็ได้เป็น ซอเอซอเซตนะครับเซตก็คือเป็นคำเซตนั่นเองนะครับ ลองดู ตัวรองสุดท้าย ฮีดนะครับ บวก สระยานะครับบวกอีอึงก็คืออีอึงมีเสียงงองูถูกไหมครับก็จะได้ว่าเป็นฮอนะฮอยา ยาฮอยาเป็นฮอยางอย่าง ย่างนะครับอ่านว่าเฮียง ตัวขึ้นมีตัวหนึ่งจะเป็นอีอึงบวกอาบวกมีอึนยืดนะครับตัวนี้ก็เป็นแม่ กลนะครับออกเสียงเป็นตัวสะกดด้วยแม่กลก็คือนอนหนูอีอึงก็คือไม่มีเสียงอยู่แล้วถูกไหมครับก็ได้เป็นอาถูกไหมครับอ อานอก็เป็นอัน อันนั่นเองนะครับเป็นต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้ของคำศัพท์กันนะครับ
เรามาดูตัวอย่างอันที่2กันนะครับ คำแรกก็คือคำว่า ฮักเซงฮักเซงนะครับก็คือมาจากพยัญชนะฮีดบวกสระอาบวกตัวสะกดคีออกนะครับได้คำว่าฮัก ครับฮัก และคำที่พยางค์ที่2คือชีอดบวกสระเอบวกอีอึงนะครับได้เป็นเซงก็ได้เป็นฮักเซงนะครับคำที่2เช็ค เช็คก็คือหนังสือนะครับ หนังสือก็คือมาจากชีดบวก สระเอบวกคีออกนะครับก็คือแม่กกก็เป็นเช็คนะครับคำที่3ขับ ขับ ก็คือคีออกบวกสระอาบวกพิบชีอดก็คือพิบชีอดนี้ก็เป็นตัวสะกดแม่กบนะครับก็ได้เป็นขับนะครับ ต่อมานะครับคำต่อมาคือคำว่าอันทะนะครับอันทะ ซึ่งแปลว่านั่งนะครับก็คือมาจาก อีอึงบวกสระอาบวกนิอึนชืดนะครับนิอึนชืดก็คือออกเสียงเป็นแม่กลหรือนอนหนูก็ได้เป็นอันทะอันทะนะครับ ต่อไปผับผับนะครับข้าวนะครับข้าวสวยนะครับ ต่อไปอิกตะอิกตะนะครับก็คืออีอึงสระอิ ดีอือแล้วก็คียอกนะครับก็ได้อิกตะนะครับดีอือคียอกออกเสียงเป็นแม่กกหรือกอไก่นะครับผม คำหนึ่งคำสุดท้ายนะครับที่เกือบลืมก็คือย่อนผีย่อนผีนะครับก็คือดินสอนั่นเองครับ
การประสมคำวิธีที่3นะครับการประสมคำวิธีที่3คือ พยัญชนะต้นนะครับบวกกับสระล่างพยัญชนะนะครับพยัญชนะต้นบวกกับสระล่างพยัญชนะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับวิธีการผสมพยัญชนะต้นก็คือที่เรียงพยัญชนะทั้งหมดบวกกับสระล่างพยัญชนะในที่นี้ที่ตัวอย่างมีสระโอสระโยสระอูสระยูสระอือสระ เวสระวีสระวาสระวอสระ เวสระแวและสระอือนะครับเอามาหมดเลย นะครับก็คือ เขียนที่เขียนอยู่ล่างพยัญชนะด้วยนะครับก็คือเอามาทั้งล่างและก็ข้างนั่นเองก็คือนับมาเป็นล่างพยัญชนะนั่นเองนะครับ มาดูตัวแรกนะครับคีออกบวกโอก็อ่านเหมือนกอไก่บวกสระโอคือเป็นกอโอ โกนะครับอ่านว่าโกนะครับ ต่อไปนีอึนบวกสระยูก็เป็นนอเนีย นอยูเนียก็คือเป็นนอหนูจะเขียนเป็นนอหนูสระโอยยักษ์ก็คือเป็นเนียวนะครับเนียว ต่อไป ลองสุดท้ายอย่างเช่นตัวอีอึงบวกสระ เวนะครับเว อีอึงบวกเว ก็คืออีอึงไม่มีเสียงอยู่แล้วถูกไหมครับบวกกับสระเวก็กลายเป็น อเอวเว เวนะครับก็เสียงเป็นเวปกติไปนะครับ ตัว 1 2 3 4 5 7ตัวที่7นะครับก็คือพิวนะครับบวกกับสระวีนะครับ ก็จะออกเสียงเป็นบออีวอพี พีนะครับพีก็คือเป็นบอใบไม้ บวกวอแหวนสระอีได้เป็นพี พีนะครับเป็นพีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูตัวอย่างการใช้กันนะครับ
ตัวอย่างนะครับตัวอย่างการประสมคำแบบที่3นะครับ มาดูคำแรกกันเลยนะครับคำแรกก็คือโอหู โอหูนะครับก็คือช่วงบ่ายนะครับผม โอหูก็คือเวลาบ่ายเป็นต้นไปนะครับโอหู ก็คืออีอึงบวกสระโอฮีบวกสระอูโอหูนะครับโอหูต่อไปชีดา ชีดานะครับแปลว่าพักผ่อนนะครับพักผ่อนนะครับ ชีอดบวกสระวีนะครับก็เป็นชีชีดานะครับต่อไปอูเพียว อูเพียวแปลว่าสแตมหรือตราไปรษณียากรนะครับอูเพียว ต่อไป เวทอ เวทอ นะครับ อันนี้เป็นทับศัพท์จากภาษาอังกฤษนะครับ แปลว่าบริกรนะครับ เวทอ ต่อไป เวอูดา เวอูดา ก็คือแปลว่าท่องจำนะครับ ต่อไป โทโยอิ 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 ก็คือ ที่กึดบวกโอ อีอึงบวกโย อีอึงบวก สระอี แล้วก็ตัวสะกดเป็นลีอือนะครับ โทโยอิ โทโยอิ ต่อไปเป็นโทมาโต โทมาโต โทมาโต ก็คือมะเขือเทศนะครับ อันนี้ก็ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเช่นกันนะครับ
เรามาถึงวิธีสุดท้ายนะครับ การผสมคำวิธีที่4นะครับ ก็คือพยัญชนะต้นบวกสระล่างพยัญชนะบวกตัวสะกด ก็คือเอาคำที่เรียนมาในวิธีที่3นะครับ เพิ่มตัวสะกดลงไปนั่นเอง ตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่เรากล่าวตั้งแต่แรกแล้วนะครับ มาดูตัวแรกกันนะครับ ก็คือคีออกบวกสระโอบวกพิวนะครับคีออกบวกสระโอบวกพิวก็ได้เป็นคำว่ากบ กบนะครับ ก็คือก โอบกบนะครับกบ ต่อไป ตัวที่4อย่างเช่นตัวที่4ลิบวกสระยูบวกอีอึงนะครับอีอึงก็คือเป็นแม่กงก็คืององูก็จะเป็นลอยู งอยุงก็คือเขียนเป็นรอเรือ ยอยักษ์สระอุแล้วก็งองูเป็นรุ่งนะครับรุ่ง ต่อไปมีตัวอะไรน่าสนใจ ตัว ที่4นับจากข้างล่างนะครับซังคีออกบวกกอบวกอีอึงนะครับ ก็จะได้เป็นกว้อง กว้องก็คือก ว งอกว้องกว้องนะครับ จะสังเกตได้ว่าวิธีการผสมคำนั้นเหมือนกับภาษาไทยเลยคือเอาเขียนด้วยพยัญชนะต้นตามด้วยสระแล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาตัวอย่างในส่วนนี้กันนะครับ
เรามาดูตัวอย่างการประสมคำแบบที่ 4 แบบสุดท้ายกันนะครับ คำแรกก็คือ 물 물 นะครับ แปลว่าน้ำก็คือมีอึม บวกสระอู หรือสระอูนะครับ แล้วก็ตามด้วยลีอือเป็นตัวสะกดนะครับ 물 물 ก็คือแปลว่าน้ำนะครับ ต่อไปพุคัน พุคัน พุคันนะครับ แปลว่า เกาหลีเหนือนะครับพุก นะครับพุคันก็คือ พิวบวกสระอุบวกคีออกนะครับ แม่กก แล้วก็ยืดบวกสระอาหรือสระอะ และตามด้วยนีอื่นนะครับ ก็เป็นหั่นพุคันนะครับ ต่อไปคม คมนะครับแปลว่าหมีนะครับ ต่อไปชุงกุกชุงกุกนะครับก็คือประเทศจีนนะครับต่อไปอดนะครับอด อดก็คือเสื้อผ้านะครับ ต่อไปทึตตาทึตตานะครับแปลว่าฟังและคำสุดท้ายนะครับวังจ่า วังจ่านะครับ ก็คืออีอึงบวกสระวาแล้วตามด้วยอีอึงก็คือเป็นอีอึงที่เป็นพยัญชนะต้นก็คือเป็น เสียงออ่างหรือไม่มีเสียงนะครับก็คือเป็นเสียงสระ ถ้าอีอึงเป็นตัวสะกดก็คือเป็นแม่กงหรืององูนั่นเองนะครับก็เป็นว่างนะครับ แล้วก็เป็นตัวชืดนะครับบอกสระอาจ้าว่างจ่าคือเจ้าชายนะครับผม ทีนี้เรามาดูสรุปกันนะครับว่าในคลิปนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างเราเรียนการประสมคำแบบพยัญชนะต้นสระหลังพยัญชนะพยัญชนะต้นสระหลังพยัญชนะบวกตัวสะกดพยัญชนะต้นบวกสระล่างพยัญชนะ แล้วก็พยัญชนะต้นบวกสระล่างพยัญชนะบวกตัวสะกดนะครับ อย่าลืมฝึกอ่านฝึกเขียนกันนะครับจะได้อ่านได้คล่องไวๆนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือมาตราตัวสะกดนะครับมี7ตัวคือคีออกแม่กกนี้อึนแม่กลทีกึดแม่กดลีอือแม่กลนะครับแล้วก็มีอึมแม่กลมพีอึบแม่กบแล้วก็อีอึงแม่กงนะครับผม ถ้าจำหลักการผสมคำพวกนี้ได้ก็จะสามารถเขียนภาษาเกาหลีแล้วก็อ่านภาษาเกาหลีออกได้อย่างแน่นอนครับผมสวัสดีครับ